อ่าครับผมการสุดท้ายสู่ช่องซิกหน่ายตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Bleach Tera สองพันยี่สิบหก กันอีกแล้วนะครับผมเกม Bleach มือถือมีภาษาไทยนะฮะ อ่าละครับผมและสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดเกมนี้ด้วยกันลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยทั้งระบบ iOS และก็ Android หรือใครจะเล่นผ่าน Emulator นะฮะ แอล ดี Player Nox Player BlueStacks เล่นได้หมดเลยนะครับผมเพราะว่าผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่มอย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะฮะสมัครไม่ได้เติมเงินไม่เข้าพบเจอปัญหาบั๊กโปหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่นะครับผมสามารถทักสอบถามทีมงานในกลุ่มของแต่ละกลุ่มได้เลยนะครับท่านผู้ชม มาคนดูโอ้โหเพิ่งตื่นเลยวันนี้ตื่นสายอีกแล้ว ตื่นสายทุกวันช่วงนี้เปลี่ยนเวลานอนไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวดูตู้ใหม่กันหน่อย ชิรายูกิตัวพวกนี้ข้ามไปเลยนะครับผมอิจิโกะตัวนี้ก็ได้แล้วอุลาฮาระก็ปั้นแต่แรกแล้วนะฮะเรทเติมเงินสี่สิบเท่านะครับผม อ้าวชิบหายตู้ตัวเก่านี่ว่าเนี่ย ไม่ใช่ตัวเก่าเขาเรียกว่าตัวแจก โอ้โห สรุปก็คือตัว ยู อาร์ ผมขาดตัวหนึ่งที่บอกกับคนดูไว้เมื่อวาน ไม่ได้ใช้อีกแล้วสงสัยได้ใช้น้องเนวต่อ ตัว เอส เอส อาร์ แต่ก็ไม่ไปเป็นไรสุ่มไปก่อนก็แล้วกันแหมตื่นมาลิ้นพันหมดเลยกู สุ่มหาอาวุธก็ยังดี เดี๋ยวเอาให้สุดก่อน อาวุธสีส้มผมยังได้ไม่ครบเลยนะเนี่ย เฮ้ยไอตัวอะไรวะนะเดี๋ยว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  อาวุธใหม่อาวุธใหม่ โอ้โห ของแท้งว่ะต้านทานควบคุม แปดเปอร์เซ็นต์ ในการต่อสู้หน่วยเพื่อร่วมทีมสามหน่วยแรกได้รับเอฟเฟกต์ buff แบบสุ่ม เพิ่มโบนัสความเสียหายอีก แปดเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหาย critical อย่างละแปด ภูมิคุ้มกันควบคุม สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ตัวควบคุมตอนนี้ยังไม่ค่อยมีตัวอะไรที่ตึงๆยังยังไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะประตูมหัศจรรย์นะครับผม มันเป็นของสายแท้งอะอันเนี้ย ผมอยากได้ตัวหนอนว่ะตัวหนอนยังไม่ได้เลยที่มัน ที่มันเร่งเกรดอะเกรดความโกรธอะ อาวุธน่าจะเหลืออีกสองสามชิ้นนะที่ยังไม่ได้ เดี๋ยวสุ่มไปจนกว่าจะได้ก็แล้วกันนะ เนี่ยได้ของอัพประดับด้วยนะฮะ อันนี้ได้มาแล้วแต่ยังไงเราต้องหาของซ้ำนะ เพราะผมเห็นท็อปเซิร์ฟเขา ใช้ของซ้ำกันลืมเลยเพราะว่ามันไม่มีหินตีบวกกับเกมเนี้ยเนี่ย เกม Bleach เนี่ย คือปกติอะถ้าเป็นเกมอื่นจะมีหินตีบวกใช่ไหม แต่เกมนี้ต้องใช้อาวุธชิ้นเดียวกันในการตีบวกนะผมแต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะเพราะบางครั้งบางที เอ่อเติมเติมเติมอย่างเดียวแล้วก็อัดอัดอัดไปมันก็สุดไงแต่นี่คือแบบต้องมาสุ่มหาเอา ดวงใครดวงมันนะฮะ ดวงดีก็ได้ดีไปดวงซวยเหมือนผมก็เนี่ยฮะ ก็จบเหตุ อ่ะเลขเก้าครับผมเฮ้ยเลขเก้าผมมียังวะอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวดูก่อนว่าวันนี้จะได้ตัวหนอนบ้างไหมนี่ไงไอตัวเทนซ่าครับผม เทนซ่าร่างเด็ก แต่ของเรามันตันไปแล้วไงคนดู เพิ่งอัพตันไปเมื่อวานนี่เองนะฮะ ตัวที่สอง ลูกแก้วสีดำมาเยอะๆหน่อยลูก ถ้าไปซื้อเอานี่คือแบบสิบลูกเจ็ดร้อยห้าสิบเหรียญน่ะเหรียญเติมเงินน่ะ ราคาค่อนข้างจะแรงนะฮะอุ้ย ฟื้นฟูเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยอันนี้ดีนะนี่เมื่อความโกรธของผู้สวมใส่เต็ม ความเร็วเพิ่มขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ด้วย แล้วก็ความเสียหายเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เอาใส่ให้กับอิจิโกะน่าจะดีนะเนี่ย พร้อมลบเอฟเฟกต์ควบคุม หนึ่งดวงก่อนเริ่ม turn turn ต่อไปด้วยนะฮะเออนี้ได้อันนี้ได้อยู่นะ ฟื้นฟูเลือดแล้วก็ ultimate แรงขึ้น แต่เสียดายมันไม่มีแบบเด้งเกจความโกรธเนาะเมื่อกี้มันเป็นแบบถ้าเกจความโกรธเต็มมันถึงจะ ultimate แรงอะแต่ถ้าเกิดว่าใส่ให้กับอิจิโกะร่าง Hollow น่าจะดีไอตัวร่างที่มันเป็นเขาๆอะโคโด ไอตัวหนอนเนี่ยไม่เห็นมาเลยวะตัวหนอนส้มอะอุ้ย อ๋ออันนี้มีแล้ว น้ำแข็งเฮียวลินมารุ โอ้เสียดายว่าตัว ยู อาร์ ตัวใหม่ไม่มานะครับผม ต้องรออีกสามวันนะฮะ โอ้ได้แต่ตัวม่วง ผมใช้ไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยโอ้โหเหลือเหลืออยู่สองล้านสามอยู่เนี่ยอันเนี้ยคนดู ที่มันเป็นหนอนแบบเนี้ย อันนี้ไม่ใช่นะฮะ เนี่ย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 แบบเนี้ยหนอนแบบเนี้ยหนอนศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเห็นปะ อันดับหนึ่งเขาใส่เวลสี่เลยอะดูดิพลังโจมตีเวท ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ความเร็วเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟื้นฟู หนึ่งร้อยหกสิบโทสะอีกสิบสองดูดิไอเนี่ยแม่งโคตรโกงเลยตัวหนอนเนี่ย ถ้าผมได้มาผมจะใส่สักสองตัวใส่ให้สองตัวแม่งเลย แต่ปกติเนี่ยคุณก๊อฟกับ ทางด้านของเอ่อคุณมิกเนาะ แกจะอัดสุดไง แต่ผมเนี่ยไม่ไม่เคยอัดสุดเลยไม่เคยสุ่มหาเลยสองตู้ก่อนหน้านะสองสามตู้แล้วแหละไอไอไอตัวเอ่อไอตัวใส่หมวกอะมันชื่ออะไรนะ ไอตัวที่มันใส่หมวกฟางอะ ไม่ใช่ลูฟี่นะเว้ยไอ ไอตัวแก่ๆอะไม่ใช่ลูฟี่นะ ที่ผมข้ามตู้ไปอะเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย เดี๋ยวผมอ่านชื่อก่อน อ๋อนี่นี่นี่เคียวราคุเออเนี่ยไอตัวหมวกฟางเนี่ยไอตัวนี้ผมก็ไม่ได้สุ่ม เพชรผมก็เลยเหลือเยอะไง เดี๋ยวผมมาสุ่มรอบนี้ เผื่อได้ตัวหนอน เยอะๆหน่อย โอ้โห เฮ้ยเลขสามว่ะ เลขสามเราน่าจะยังไม่มีนะฮะเนี่ยดูดิมันออกแต่สีเขียวเนี่ยไอ้หนอนเนี่ย เลขหก ไม่รู้แหละไอ้เหี้ยวันนี้ต้องได้อะ โหสีม่วงครับผม เทนซ่า โหหมวกของเคียวราคุครับผมหมวกเคียวราคุเรามีแล้วนะฮะ แต่ได้ของอัพประดับเยอะอยู่นะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วจ้าเดี๋ยวนะ อันนี้กายภาพเพิ่มขึ้นเวทเพิ่มขึ้นนี่ฟื้นฟูความโกรธนะฮะหมายเลขเก้านี้ก็ตึงนะครับผม หมายเลขเก้านี้เดี๋ยวไว้ตีบวกเลยแล้วก็อันนี้นี่ไง เวทเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความเร็ว แปดเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูหนึ่งร้อยนะฮะ เนี่ยครอบคลุมด้วยดูดิ อันนี้ฟื้นฟูแค่เก้าสิบเอง แล้วก็ไม่มีความเร็วด้วย ไอตัวนี้มีความเร็วนะฮะ แต่ตัวนี้มันเป็นการโจมตีกายภาพไงเราจะใส่ให้ตัวนี้ไม่ได้นะฮะไอตัวหนอนมันเป็นการโจมตีเวทนะคนดูนะ ตัวหนอนมันเป็นการโจมตีแบบเวทนะฮะเนี่ยอาจจะใส่ให้กับ เอ่อตัวนี้อิจิโกะขาวอ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้อิจิโกะขาวเลย ไอตัวหนอน อ่ะแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนกับอันนี้ เดี๋ยวเอาอันนี้มาตีบวกนะฮะ critical เพิ่มขึ้น เนี่ยมันต้องใช้อันซ้ำอ่ะ มันถึงจะขึ้นได้นะผมแน่ แล้วก็หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าเดี๋ยวเราตีบวกไปเลย อ่ะอัพไปเลย speed จะได้ นำคนอื่นเขานะฮะ อันนี้ตัวหนอน ตัวนี้มันเป็น damage หมู่ไง เนี่ยดองเพชรไว้เยอะๆก็มาสุ่มตรงเนี้ย น่าจะคุ้มอยู่ เดี๋ยวผมจะใช้สักล้านเพชรก็แล้วกัน อี พี นี้ ไหนๆแม่งก็มาตัวซ้ำละ ตอนแรกตั้งใจไว้ว่าจะ สุ่มเอาตัวละครใหม่ อ่ะอัพไป เฮ้ยเดี๋ยวผมดูดูอาวุธชิ้นอื่นดิเมื่อกี้ที่ได้มาใหม่ มีเลขสาม อันนี้เป็นของแท้งนะฮะเป็นของแท้งจริงๆใส่ให้กับ ไอตัวดาบซันเงียสือร่างเด็กกับร่างโตได้นะของแท้งเนี่ย ป้องกันเพิ่มขึ้น อันนี้ป้องกันกายเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีดูดเลือดนะฮะไอตัวนี้มันมีโจมตีดูดเลือดไง อืม อันนี้คือเปลี่ยนไม่ได้ผมว่าต้องใส่ไอตัวกีคอนกันนี่แหละเพราะว่าเทนซ่าร่างโตอ่ะเวลาฝั่งตรงข้ามตีเราอ่ะ มันจะเด้งเลือดขึ้นมาด้วยมันจะเอาความเสียหายที่มันได้รับอ่ะเปลี่ยนแปลงไปเป็นเลือดด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นผมว่าอัตราการดูดเลือดแล้วก็ ทางด้านของอะไรที่มันเกี่ยวกับเลือดอ่ะเทนซ่ามันมันใช้ดีเฮ้ยแต่อันนี้มันมีอัตราฟื้นฟูความโกรธสิบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลาหนึ่ง turn ด้วยว่ะ เป็นทีมป้องกันแต่ว่า มีความมีฟื้นฟูโกรธ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แต่มัน turn เดียวอะเนาะ อันนี้โอ้อันนี้ดีนะนี่อัตราฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความโกรธเต็ม ความเร็วเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ หมายเลขห้านี่ผมว่าใส่ได้นะ หมายเลขแปดนี่อัตราการฟื้นฟูเลือด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไง สถานะตายนะฮะสถานะใกล้ตาย ตายฟื้นคืนชีพเลี่ยงความตาย overclock จะสาบหน่วยศัตรู อุ้ยอันนี้ก็ได้นะเนี่ย หมายเลขแปดอะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำหมายเลขห้ากับหมายเลขแปดไว้ก่อนผมว่าสองอันนี้ใส่ได้เว้ย อันนี้สถานะล่องหนสถานะล่องหนมีแค่ตัวนี้นะฮะ มีแค่ตัวนี้ ว่าตัวนี้เวลาตีมันมีแบบมันมีวินวอล์กด้วย มีหายตัวด้วย ตัวอื่นมันไม่มีหายตัว เราต้องจำ skill แต่ละตัวให้ได้ด้วยนะคนดูนะเวลาเล่นเกม Bleach นะ ว่าตัวไหนแบบ หายตัวตัวไหนแช่แข็งอ่ะเหมือนที่ผมบอกช่วงแรกๆ อี พี แรกๆอ่ะลองไปย้อนดูใน playlist ก็ได้นะ playlist ที่ผมทำไว้อ่ะ แล้วก็เลื่อนดูหัวข้อ Bleach Tera นะครับผม อ่ะเดี๋ยวซูมต่อก่อน รัวๆไปเลยนะครับผม อุปกรณ์สีส้มมันออกยากอยู่ อุ้ยงู ผีเสื้อตาช่างมาอีกแล้ว โอ้ยตัวหนอนนี่แม่งออกยากจริงๆเลยว่ะเฮ้ยหมายเลขหกมาครับผมเมื่อกี้ แว่นตา อันไหนที่มันเป็นฟื้นฟูความโกรธผมจะใส่หมดเลยนะครับผม ที่มันเป็นเกรดความโกรธอ่ะอ่ะตาช่างมาอีกแล้ว โอ้ยมาแล้วครับผมโอ้โหกว่าจะออกตัวหนอนตัวที่สองเมื่อกี้นี้โอเคโอเคโอเค ขอหนอนหน่อยขอหนอนเยอะๆนะครับผม มาเยอะๆเลยลูก อ้าวเมื่อกี้เมื่อกี้เลขอะไรวะน่ะอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดู แน่ได้ของมาอัพ อุปกรณ์ด้วยนะครับผม เลขห้า เออเลขห้ามาเยอะๆก็ดีเหมือนกัน จะได้เอาไว้ตีบวก เลขสี่ เลขสี่ก็ยังไม่มีนะฮะ หมวกมาอีกแล้ว หมายเลขสองก็ยังไม่มีครับผม ได้เลขสองมาอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้ อาวุธของเฮียวลินมารุนี่มาบ่อยจัดเลยนะครับผม ไอตัวน้ำแข็ง ของฮิซึกายะนะฮะ ขอหนอนหน่อยลูกโอ้โหหนอนมันไม่ออกเลยว่ะคนดูออกโคตรยากนะครับผมไอตัวหนอนอะ เว้ยหมายเลขเจ็ดว่ะอ่ะเดี๋ยวไปดูดิ โอ้โหผมใช้ไปจะครบแล้วนะ เดี๋ยวต้องเหลือไว้ล้านหนึ่งนะครับไว้รอบหน้าบ้าง โอ้ยได้มาตัวเดียวเองว่ะคนดู speed เพิ่มขึ้น ฟื้นฟูความโกรธ ดีขึ้นกว่าเดิม โอ้ ไม่ไหวอะ rate rate ออกแบบ rate ออกยากเกินอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนไอตัว ไอ้นี่ก่อน ฟื้นฟูความโกรธ ฟื้นฟูเลือดอัตราฟื้นฟูเลือดเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ลดลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายเลขแปด อ่ะ นี่อะไรวะเนี่ย โจมตีเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดูดเลือดเพิ่มขึ้น แปด ในการโจมโจมตีต่อสู้ active ผู้ใช้ความเสียหายจริง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์เป้าหมาย เอฟเฟกต์บนเป้าหมายหลักเป็นสองเท่าและขีดจำกัดพลังชีวิต เท่ากับความเสียหายที่สร้างคืออะไรวะเนี่ย เอฟเฟกต์บนเป้าหมายหลักเพิ่มเป็นสองเท่า คือตี สมมุติว่าตีล้านหนึ่งก็ตีสองล้านอย่างนี้เหรอ และขีดจำกัดพลังชีวิต สะสมได้ห้าแต้ม อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรวะแว่นตาของไอเซน เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เราใส่แค่อันที่เราเข้าใจก็พอนะฮะ หลังจากใส่ไอเทมนี้เลือดเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใน turn แรกของการต่อสู้สร้างโล่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตสูงสุดของตัวเองใส่เพื่อนร่วมทีม ถ้าหน่วยพันธมิตรได้รับความเสียหาย ultimate ไม่เกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิต ของสายแท้งนะนี่ก็สองสายแท้งนะครับผม หมายเลขสี่ กระจกสะท้อนกระจกมหัศจรรย์สามารถสะท้อน ฟื้นฟูเลือดสิบห้า ผมว่าอันนี้แหละดีละหมายเลขแปด เนี่ยมันได้ยากหน่อย มันได้ยากหน่อยแต่ว่าโดยรวมแล้วโอเคเพราะว่าฟื้นฟูเลือดเนี่ย ผมว่าตัวนี้ใส่ได้ คิดว่านะ อันนี้เป็นการโจมตีแล้วก็โจมตีดูดเลือดนะครับผม ลดความเสียหาย ความเร็วฟื้นฟูความโกรธลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเค นี่แหละตามนี้แหละ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าไอ้หมายเลขแปดมันได้น้อยเกินไปแล้วก็หมายเลขห้ามันออกถี่เกินเดี๋ยวผมอาจจะย้ายมาใส่หมายเลขห้าก่อนเพราะว่าพวกดูดเลือดพวกอะไรมันเยอะนะฮะแต่ตอนเนี้ย ใส่ไปก่อน เนี่ยหมายเลขสามก็เป็นป้องกันเหมือนกัน stat อย่างยาวเลยนะคุณดูนะ critical ลดความเสียหายอ่ะประมาณนี้ นี่แหละโอเคที่สุดละ อีกแสนหนึ่งครับผม อีกแสนสี่ ตัวนี้ข้ามไปได้เลยฮะไม่ว้าวแล้ววันนี้ไม่ว้าวเลย เราทำไปแล้ว โอ้แว่นตามาอีกแล้วว่ะคนดู แว่นตานี่น่าจะดีอยู่นะเพราะท็อปเซิร์ฟเขาใช้ถ้าท็อปเซิร์ฟใช้ก็น่าจะดีแต่มันเป็นแว่นตาของไอเซนนะเด็เราไม่มีไอเซนด้วย งูขาวมาอีกแล้วครับผม ไอตัวที่คาดหัวขาวมาบ่อยจัดเลย อ่ะ พอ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 ใช้แค่นี้พอ ของอัพตัวไม่มีละหมดละ speed จะได้จัดจ้านหน่อย อ่ะตามมีตามเกิดไปลูก speed ขึ้นโคตรน้อย อ่ะลองไปหวดดูครับผม พลังมาสองล้านห้าละ กับคุณมิกก็ได้ยังยังสู้ไม่ได้นะผมพลังห่างเกินอุ้ยคุณมิกแกเอาตัวออกว่ะ เอาตัวละครออก แกใส่สามตัวนะฮะ โอ้ตีไม่เข้าเลยว่ะคนดู อือหือ เมื่อกี้ผมเปลี่ยนของหรือยังวะทำไม ทำไมไอตัวไม้ตุ๊กตาหมีมันเด้งขึ้นมาวะ ก็เปลี่ยนแล้วนี่ว่ะ เมื่อกี้เห็นไอไอตัวไม้ไม้มันเด้งขึ้นมาผมก็นึกว่า ยังไม่ได้เปลี่ยนของ ความเสียหายกายภาพ ความเสียหายอะใส่ใส่ไอหมีไปก่อน กวาดล้างไปก่อนนะฮะเอาของ โอ้โหได้กระจึงเดียวเองคนดู ลูกแก้วสีดำ อ่ะเดี๋ยวกวาดล้างอุ้ย ด่านยังไม่ได้ผ่านเลย เดี๋ยวนะลูกแก้วดำ ยี่สิบเจ็ด หกสิบเอ็ดเม็ดอ่ะเดี๋ยวอัพตัวนี้ก่อน โอเคอ่ะสามสิบก็พอแบบนี้ก็ถือว่า เกือบตันอยู่ อ่ะตัวนี้ด้วยนะฮะ ความเร็ว โอ้มาเร็วเลยว่ะอุ้ยลืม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 ไอ้เหี้ยเอ้ยเผลอพูดไปละ หลุดปาก โห ชิบหายละอ่ะยี่สิบเจ็ดไปก่อน เหลืออยู่เม็ดเดียว หลุดปากชมไปเมื่อกี้นี้นะครับผมท่านผู้ชม เอาห้ามชม ดวงเคสใครเคสมัน อันดับสองนี่พลังยังห่างเกิน เดี๋ยวต้องไปทำพวก ประดงประดับด้วยนะฮะพวกชิปแล้วก็ลูนด้วย ปาดไปหนึ่งทีนี่ไง เปลี่ยนอาวุธใหม่ครับผม ดูภาพเซิร์ฟดิ อันดับสี่ ยังอันดับสี่อยู่เหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวลองกับอันดับหกหน่อยอันนี้ใกล้เคียงกัน พลังลบถือว่าสูสี เป่าไปหนึ่งที แตกยกตี้บอกเลย แล้วประเด็นคือเจาะตัวหลังด้วยนะ เจาะถูกตัวด้วยนะประเด็น ปาดไปหนึ่งทีบังใคร บังใครหรือเปล่าล่ะ ทีมสองฮะ เป่าไปหนึ่งทีแตกยกตี้เหลือตัวเดียว ก็ยังถือว่าโอเคนะฮะ อันนี้คนนี้พลังสูสีกับเรา เนี่ยอันดับแปด อันดับแปดนี่ห่างเยอะอยู่ โอ้คนพลังใกล้เคียงเราน่าจะมีแค่อันดับหกเมื่อกี้นะฮะ อันดับห้าคุณขนม คุณขนมในเซิร์ฟ เดี๋ยวทำพลังไป หวดอันดับด้านบนดีกว่าวะหนึ่งสองสามแต่อันดับหนึ่งไม่น่าไหวอ่ะ ผมว่าเซิร์ฟผมสุดแล้วนะ เจอเซิร์ฟสองเข้าไปเนี่ยโหสยองเลยครับผม หนักหน่วงจัด เน่ดูดิ ดูอันดับหนึ่งเด้ เซิร์ฟอุ้ย ล่วงแล้วเหรออ้าวคุณก๊อฟแซงแล้วไปที่เรียบร้อยครับผมคุณก๊อฟแซงแล้วฮะ คุณบิ๊กบอสล่วงไปอยู่อันดับสามแล้วครับผม โดนหวดไปแล้ว แน่ โอ้โหตึงจริงๆเลยว่ะของแท้เลยครับ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวผมไปทำพวกชิปพวก rune ก่อนนะฮะใครที่ชื่นชอบแล้วชอบใจนะผมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม